เปิดพื้นที่พายุฝนฟ้าคะนองจังหวัดไหนบ้าง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคม 2565 ขอพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาติดตามพื้นที่ที่มีฝนตกหนักในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เนื่องจากร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวเข้ามาพาดผ่านในบริเวณประเทศไทยตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้นโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น 44 จังหวัด ซึ่งจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ยังคงได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่เข้ามาพาดผ่านในบริเวณประเทศเมียนมาและตอนบนของภาคเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ส่งผลให้มีฝนตกหนักในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก โดยในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น 44 จังหวัดได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ อุทัยธานี อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ โดยในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองมากที่สุดอยู่ที่60%-70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ในช่วงวันที่ 9-14 กรกฎาคม 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับในช่วงวันที่ 10-14 กรกฎาคม 2565 ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งซึ่งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านต้องร่วมกันจับตาหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนไปพร้อมกับแอดมินว่าจะมีแนวโน้มพัฒนาตัวขึ้นและทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่และจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเรามากน้อยเพียงใดซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อไปนะคะ พร้อมกันนี้จากสภาพอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยรวมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ